บางทีช่วงแรกๆที่เรายังทำใจไม่ได้เนาะโอ้โหคนมาตั้งเยอะตั้งแยะน่าจะแบ่งๆกันมั่งเนาะทำไมเอาทุกอย่างคนเดียวเลยแต่หลวงลุงบอกว่า เวลาใครนะป้าจิ๊เขาทานอะไรอร่อยเนาะเขาก็จะนึกถึงลูกเขาเขาจะนึกถึงคนที่เขารัก ป้าหลุดเลย แม่จะสอนอยู่ตลอดเวลาว่าเวลาที่เราดีเนี่ยเราจะต้องดีกับคนทุกๆคนเราจะต้องดีกับทั้งคนใกล้ชิดไม่ใช่กับคนอื่นดีแต่คนในบ้านไม่ดีแม่จะสอนตลอดเลยพระอาจารย์ที่ป้าปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยพระอาจารย์ธวัชชัยธรรมทีโปและ พระอาจารย์สุรพจน์สัทธาธิโกท่านก็บอกป้าจิ๊มีบ้านทำไมไม่ทำให้เป็นประโยชน์เมื่อป้าได้ขยาย ปลูกบ้านอีก2หลังขึ้นมา โอ้ยไม่ได้แล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อป้าจิ๊เอาหวงต้นไม้มากนะไม่อยากจะให้คนมาย่ำยีนะคิดดูสิคนเข้ามาเยอะๆหลวงพ่อบอกว่า หญ้าเนี่ยคนมาเยอะมาเหยียบมาย่ำ หญ้ามันตายไปแต่เดี๋ยวมันก็งอกงามไปใหม่มันไม่ดีเหรอถ้าเผื่อคนเข้ามาถึงแม้จะเหยียบย่ำหญ้าให้มันตายไปแต่ว่าในจิตใจเขาเนี่ยก็เฟื่องฟูมากขึ้น แต่ตอนนั้นมันยังไม่เห็น บท ที่แท้จริงว่ามันเป็นยังไงไงแล้วก็ทุกสิ้นปีป้าจะเปิดตรงนี้ให้เป็นที่ให้ทุนการศึกษาเด็กเด็กก็จะมาเมื่อปีล่าสุดเด็กมาทั้งหมดประมาณ 2,000 คนอยู่ทุกส่วนเลยโอ้โหมันช่วยล้างใจข้างในของเราอ่ะเพราะว่าในขณะที่เราเป็นคนหวงต้นไม้อ่ะเด็กก็จะขึ้นไปปีนยั้วเยี้ยจะแบบแกว่งต้นไม้ดึงทึงเราก็มองนิ่งแล้วเราก็คิดข้างในอ่ะถ้าเผื่อมันหักไปเดี๋ยวมันคงงอกเนาะแต่เด็กมีความสุขเนาะเพราะตอนที่รับคำจากพระมันยังไม่เห็นตัวอย่างที่แท้จริงไงตอนเห็นตัวอย่างที่แท้จริงเท่านั้นน่ะที่เราจะรู้ว่าเราจะคิดยังไงต่อเราก็เลยบอกอุ้ยเห็นมุมมองชีวิตว่าเมื่อเราเริ่มต้นคนหนึ่งมีคนอื่นๆมาร่วมกระแสบุญกับเราแล้วก็สามารถทำให้อะไรบางอย่างเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาได้แล้วก็ทำให้คนมีความสุขซึ่งมันคุ้มค่ายิ่งกว่าอะไรเลยแล้วหลังจากนั้นก็เลยเปิดทุกเดือนเดือนละครั้ง แล้วก็นิมนต์พระอาจารย์มาเพื่อให้ธรรมะ พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าธรรมะทั้งหลายทั้งปวงรวมลงที่จิตพระอาจารย์จะสอนให้เราดูจิตให้เรารู้ว่าจิตของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วก็กลับมาที่จิตเนืองเนืองเพราะส่วนใหญ่เราเนี่ยมักจะไปติดอยู่กับความคิดไปติดกับความคิดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าคิดเท่าไหร่คิดไม่จบสักทีแล้วหาคำตอบไม่ได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราน้อมสบายๆรีบกลับมาโฟกัสที่จิตเพราะจิตของเรานี่มีพลังมากถ้าเผื่อเราให้พลังของจิตเราเนี่ยไปขยายกับความคิดที่เรากำลังกลุ้มกำลังโมโหกำลังหงุดหงิดอารมณ์นั้นน่ะมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่ถ้าเผื่อเรากลับมาที่จิต แล้วเราก็ผ่อนคลายสบายๆอารมณ์นั้นเดี๋ยวก็ผ่านไปเพราะจริงๆตั้งแต่เราเกิดมาอารมณ์มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดแต่ถ้าเผื่อเราไม่รู้เนี่ยพยายามที่จะแก้โดยการบังคับไม่ให้คิดแต่มันบังคับไม่ได้เพราะยังไงมันก็จะคิดแต่ถ้าเผื่อพอเรากลับมาที่จิตผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไปก็เท่านี้ค่ะฟังดูเหมือนไม่ยากเหมือนง่ายแต่ง่ายเหมือนยากยากเหมือนง่ายพอพูดไป ก็ทำได้ไม่เหมือนกันต้องปฏิบัติค่ะถึงได้บอกต้องทำนะเพราะไม่ทำเนี่ยความทุกข์มันอยู่ที่ตัวเราจะให้แล้วยังเก็บมาทุกข์เพราะเรายังให้ไม่ขาดเราให้ขาดคือทั้งหมดอยากได้เอาไปเลยใครก็ตามก็ไม่ว่าที่ถามว่าเรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหมือนป้าจะบอกว่าอย่าไปกินนะน้ำทะเลมันเค็ม แล้วก็ตั้งคำถามอยู่นั่นน่ะมันเค็มยังไงมันเค็มยังไงต้องชิมเองเหมือนการปฏิบัติธรรมต้องทำเองทำเองรู้เองเห็นเอง